โอ้รถติดสะพานกรุงธนติดจากสนามนี้เลยขาเข้าครับไม่รู้ว่ามีอะไรกันเดี๋ยวลองไปดูกันแต่เห็นว่ารถประสานงานสะพานกรุงธนนะครับรถประสานงานกันเต็มที่เลยนะนี่ครับก็ รถเริ่มวิ่งขาเข้าฝั่งนู้นเริ่มดีแล้วนะ พอผมเข้ามานี่เห็นรถ ประสานงากันนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูร่องรอยกันนะฮะว่าเหลืออะไรบ้าง ตอนนี้ก็จราจรก็น่าจะขยับรถอุบัติเหตุ ออกไปก่อนเพราะเป็นเส้นทางเร่งด่วนเหมือนกัน ครับนี่ก็คือสะพานกรุงธนครับผม เมื่อกี้ผมเห็นอันนี้รถขยับได้ละขาเข้ากรุงเทพนะฝั่งนู้นสองเลนฝั่งนู้นอ่ะ สองเลนฝั่งนี้ก็ออกจากกรุงเทพครับ นี่ครับมาถึงแล้วจุดที่อุบัติเหตุกันเมื่อสักครู่นี้นะตอนนี้ขยับ ขยับรถออกไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ เศษกระเบื้องทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเนี่ยเศษกระจกทั้งนั้นเลย นี่ฮะ รถติดนะดูเลยขาเข้าตรงนี้ สะพานกรุงธนนี่แหละไม่ใช่ที่ไหน ครับผมพาชมกันแค่นี้แหละ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่ามันมี ก็ขยับออกมันเส้นทางเล่นด่วนแหละ ครับสงสัยจะประสานงากันน่ะแหละดูล่ะ เนี่ยมันเป็นน้ำหม้อน้ำอะไรนักไม่รู้เนี่ย เนี่ยครับผม